สวัสดีครับพี่น้อง เช้าวันที่หนึ่ง ก็เป็นวันนัดหมายที่ ผมเองต้องเดินทางไปที่อัยการจังหวัด หรือศาลจังหวัด ราชบุรี นะครับ ก็ยังไม่ทราบว่า ทางอัยการจะส่ง ไปที่ศาลเลยหรือเปล่า <laughs> เป็นเรื่องปกติครับ เมื่ออาสาที่จะลงมาต่อสู้ในกับเรื่องพวกนี้นะครับ โอกาสที่จะโดนหมายเรียก โดนหมายจับหรืออะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องธรรมดาปกตินะครับ แต่ก็ อดอิจฉาเพื่อนๆไม่ได้หลายคนนะครับ ก็คง เป็นพูดง่ายๆว่าก็ ก็ ฝนตกวันนี้นะครับโอ้โหอากาศ สุดยอดนะครับ อ่าฝนตกวันนี้ก็น่าจะทั่วฟ้าเนาะ อ่าก็น่าจะทั่วฟ้าเพราะว่า ตอนนี้อ่าจะเรียกว่าแรงไหมก็ก็น่า ก็ไม่ถึงกับแรงฮะใช้ใช้ปัดน้ำฝน เลขหนึ่งก็ยังยังได้อยู่นะครับ อืม ก็ เป็น อ่าเราดูนะครับว่าพอ พอเราลุกขึ้นมาสู้ ลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อพี่น้องประชาชน กรณีที่ ด่าน อะไรต่างๆคือเจ้าหน้าที่ตำรวจเองมีอำนาจมากมายนะครับ และกฎหมายก็ให้สิทธิ์เจ้าหน้าที่ตำรวจ เหมือนกับล้นฟ้าล้นแผ่นดินนะครับ ประชาชนคนไทยมี ไม่มีอำนาจที่จะแข็งขืนกับคนเหล่านั้นได้นะครับ อันนี้ สำหรับเจ้าหน้าที่ ไม่คือพูดง่ายๆเจ้าหน้าที่ดีๆก็อย่าเดือดร้อนนะครับ ผมผมยังเชื่อว่า เจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เลวร้ายทุกคนนะครับ อ่าอย่างเช่นเมื่อวานเองก็ยังเจอนะครับ ยังเจอเจ้าหน้าที่ดีๆคนหนึ่ง จากที่เราไปทำข่าวเกี่ยวกับ อ่าเรื่องของพี่ อภัยนะครับเราเจอเจ้าหน้าที่ตำรวจคนหนึ่ง ก็ดาบตำรวจนะครับ ยศของท่านก็ยังเป็นดาบตำรวจอยู่แต่อีกไม่นานก็คงจะติดในร้อยละมั้ง เนื่องจากอายุครบใช่ไหมฮะ <laughs> นี่แหละสิ่งที่ผมพูดมาตลอดว่าถ้าใส่ชุดข้าราชการแล้วเรามองว่าเขาต้องเขาต้องเป็นคนที่ทำอะไรทุกอย่างถูกต้องทั้งหมด แต่เรื่องที่ไม่ถูกต้องมันไม่น่าเกิดขึ้นกับองค์กรหรือไม่น่าเกิดขึ้นกับคนที่สวมเครื่องแบบเพื่อที่จะ ควบคุมคน นะครับควบคุมคุมประชาชนให้ คือพูดง่ายๆว่าภาวนาตัวเองว่าเป็นผู้รักษากฎหมาย นะครับ เพราะนั้นคนที่ แต่งชุดข้าราชการไม่น่าทำผิดกฎหมาย นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่า อำนาจเขาให้ ตามกฎหมายให้เจ้าหน้าที่ตำรวจจับคนร้ายผมถึงบอกไงว่าถ้า ถ้าเกิดตำรวจร้ายเสียเองล่ะครับใครจะเป็นคนจับ นะมันมันมันมืดมนไปหมดอะครับ อืมใครจะเป็นคนจับเขา เพราะฉะนั้นหลายครั้งที่มันมันเกิดผลกระทบกระทั่งกันกับเอ่อระหว่างประชาชนกับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ ส่วนมากประชาชนทุกข์ร้อนเดือดร้อนกันไปหมดนะครับ แต่เจ้าหน้าที่ อ่าเอาง่ายๆว่าถ้าถ้าสมมุติว่า เชิญประชาชนไปโรงพัก ซึ่ง ซึ่งโรงพักเนี่ยนะครับ ประชาชนเขาไม่มีหน้าที่เกี่ยวข้อง ไม่ใช่ที่ทำงานของประชาชน แต่มันเป็น ที่ทำงานของคนที่ได้ชื่อว่าเป็นตำรวจ เพราะนั้นก็ หลายๆครั้งที่บางทีประชาชนไม่ คือไม่เคยไม่ได้ทำความผิดอะไร แต่คนที่แต่งกายเป็นข้าราชการตำรวจสงสัยเชิญไปโรงพักอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> เออ เชิญไปโรงพัก อ่าบางทีไอ้ที่ไปตั้งด่านตั้งจุดตรวจนี่ไม่ใช่อะไรก็คือว่า เอาไปหาคนมาโรงพักอ่าผมพูดอย่างนี้จริงไหม อ่าเพราะว่าเพราะว่าอะไรครับเพราะว่า อ่าจริงๆวิธีการที่จะสืบเสาะหาผู้กระทำความผิดเนี่ยถ้าถ้าเป็นการสืบเสาะเนี่ยมันจะไม่สร้างความเดือดร้อนให้ ให้ประชาชนคนบริสุทธิ์นะครับว่า บางทีอ่าการแจ้งเบาะแสอะไรต่างๆกระบวนการเหล่านี้สืบเสาะมาก่อนนะครับ แล้วก็ถ้ามันมีคนมีผู้กระทำความผิดหรืออะไรเงี้ยก็ เจาะไป ให้ตรงตัวเลยล่ะว่างั้นเถอะมันถึงไม่ คนบริสุทธิ์ ถึงจะไม่เดือดร้อน นะครับอันนี้พวกเราก็พูดกันมาตลอด ใช่ไหมฮะ อืมบรรยากาศบรรยากาศการเดินทางนะครับเอาหวัดดีคนคนคน เอาหวัดดีพี่สิริชัยนะครับเมื่อเช้านี้ก็โทรมาตั้งแต่เช้ามืดเลยก็ขอบคุณพี่มากที่เป็นห่วง มาคนเดียวเข้ามาคนเดียวเพื่อนๆก็น่าจะตามมาตอนสายๆหรือไม่งั้นก็เพื่อนสมาชิกเราที่อยู่แถว อ่าราชบุรีนะครับ ก็คงจะสมทบกัน ให้กำลังใจกันครับอ่าแต่จริงๆก็ วันนี้มันเป็นวันทำงานน่ะเนาะ ถึงแม้ไม่มีใครไปผมก็ต้องไปเพราะผมเป็นคนที่ถูกหมายเรียก <laughs> ถ้าตำรวจบ้านโป่งนะครับไปตั้ง คือพูดง่ายๆว่าไปกวดขันวินัยจราจรในวงเวียนก็ก็เลย อ่า เราก็ทำหน้าที่เป็นผู้สื่อข่าว นะครับก็ได้โพสต์เรื่องเหล่านี้ลงไปปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ไม่พอใจ อืมก็แจ้งข้อกล่าวหาว่าหมิ่นประมาทโดยการโฆษณา ก็ก็สู้กันไปครับ อ่าสู้กันไปตาม ขบวนการยุติธรรมเราเองเรายังเชื่อมั่นอยู่ว่า ศาลสถิตยุติธรรม นะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับประชาชนได้อยู่แล้วครับ <laughs> ได้อยู่แล้ว อ่าส่วนที่ ทุกอย่างมันมันอะไรมันจะเกิดก็มันมันก็ต้องเกิดอะครับอืม แต่ก็ ผมเองต้องยอมเสียเวลาเพื่อพี่น้องประชาชน เพราะส่วนหนึ่งก็ต้องเข้าใจว่า ประชาชนบางทีเขาพูดเองก็ค่อนข้างลำบาก จะ เมื่อคืนนี้น้องที่แฟนที่ถูกเป่าแอลกอฮอล์นะครับ ที่อยู่บางพลีอยู่เคหะบางพลีนะครับก็ยังยังติดอกติดใจอยู่นะครับก็เจ้าหน้าที่ไปขู่น้องเขา นะครับไปข่มขู่น้องเขาว่าถ่ายอะไรนะไปถ่ายคลิปตำรวจตั้งด่านตำรวจตรวจฉี่คุณขออนุญาตใครยังอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ยังมีพฤติกรรมอย่างนั้นอยู่นะครับเจ้าหน้าที่ตำรวจ แล้วก็ไปยืนคุมให้น้องเขาลบคลิป อ่าอะไรต่อมีอะไรอย่างเงี้ยครับคือน้องเขา อ่าด้วยประสบการณ์ก็คือดูดู อ่าสิ่งที่พวกเราปฏิบัติมาตลอดก็เขา คือด้วยความที่มั่นใจ ไม่ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็โดนตำรวจขู่ ให้ลบ บางทีเอาโทรศัพท์ประชาชนไปลบคลิปเอง ก็เป็นการละเมิดประชาชนแบบ พูดง่ายๆเนาะเออ ถ้าทำถูกจะไปบังคับให้เขาลบทำไม ใช่ไหมดีเสียอีกว่าเขาจะได้เอามาเผยแพร่ว่าเออเนี่ยเจ้าหน้าที่ขยันขันแข็งนะ เออ พอผับบาร์เปิดได้ ห่างออกไปจากผับสองร้อยเมตรกูตั้ง จุดตรวจรอเลย อ่าประชาชนแถวแถว ใกล้ๆผับที่มาเที่ยวออกมาก็ ออกมาก็ต้องมาผ่านเจ้าหน้าที่อะครับ นะ มาผ่านเจ้าหน้าที่ซะหน่อย อืมผ่าน <laughs> เศรษฐกิจประเทศไทยมันดี มันคงดีอะนะ แต่พี่น้องก็ต้องไอ้นี่แหละครับสู้ต่อเพราะว่าส่วนหนึ่ง <coughs> หมายจับ หมายจับตำรวจ ออกไม่ได้ มันต้องเป็นอำนาจของศาลใช่ไหมฮะตรงนี้ก็ถือว่าพี่น้อง หลุดพ้นจาก การที่จะออกหมายจับแบบสเปะสปะเหมือนเดิมนะครับเมื่อก่อนนี้ มีปัญหามาก นะครับ ตำรวจก็คนนะครับมีเลือดเนื้อเชื้อไขเหมือนกัน รักโลภโกรธหลงเหมือนกันนะครับแต่เพียงแต่ว่า อพอ ตำรวจโกรธเนี่ย มันมีสิทธิ์มากกว่าประชาชนแค่นั้นเอง นะครับ อืมเพราะว่าอะไรอ่ะ ถ้า ไอ้นี่ อย่างไปบอกว่ากฎหมายประเทศไทยมันเป็นระบบกล่าวหา ถามว่าประชาชนเวลา กล่าวหากล่าวหาเจ้าหน้าที่รัฐบ้างโดนคดีนะครับ จะพูดจะอะไรไม่ได้เลยแตะไม่ได้เลยองค์กรนี้นะครับ <laughs> เหมือนผมนี่ นะครับแล้วก็เพื่อนสมาชิกได้หลายคน นะรวมทั้งเฮียมาร์คด้วย เออเหมือนกับสองสามวันนี้ก็ได้เห็นคลิปของของเฮียมาร์คพิทบูนะครับก็ออกมาบงเบงบงเบงเรื่อง โดนหมายนะครับใจเย็นเฮียใจเย็น <laughs> เออ เฮียเขาก็นะเออเหมือนกับ แต่หมายหมายเนี่ยมันโดนมันโดนกันได้ทุกคนแต่เฮียก็ไม่ใช่น้อยไอ้มาร์กก็ได้หลายหมายเหมือนกัน <laughs> สู้ไปเฮียสู้ไปเพราะว่ามันก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันนะเนาะเออคือคือคนกลุ่มหนึ่งเขาเขา คือเหมือนกับเอ่อสังคม ไปวางมาตรการไว้ว่าเอ่อตำรวจ นะตำรวจต้องเป็นผู้ควบคุม บังคับให้คนอื่นใช้กฎหมายคือบังคับให้ปฏิบัติตามกฎหมาย นะครับแต่บางทีบางครั้งก็ลืมบังคับตัวเองไปทั้งนั้น กลายเป็น คนที่มีสิทธิ พิเศษ ตัวกูไม่ต้องปฏิบัติตามกฎหมายเพราะกูมีหน้าที่ควบคุมคนอื่นตามทำตามกฎหมายอย่างนี้นะครับ มันจึงเป็นการเหลื่อมล้ำเอาเอาเสียมากๆอ่ะใช่ไหมฮะ แล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไงดีนะ แม่ เราเราเห็นการกระทำความผิดของเจ้าหน้าที่เราก็คิดว่าเอออะ ก็ไปแจ้งความ เจอเจ้าหน้าที่ปฏิบัติโดยไม่ชอบก็ก็ต้องไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวน นะครับตามขั้นตอนตามกฎหมายที่วางไว้นะหนึ่งห้าเจ็ดก็ใส่ไปอะไรต่อมีอะไร อ่ากฎหมายไม่พอผิดระเบียบอีกแต่ ประชาชนทำอะไรไม่ได้ นะครับ แต่ประชาชนพูดนิดพูดหน่อยนะครับโพสต์อะไรลงไปนิดไปหน่อยเอา อันนี้ไม่พอใจกูออกหมายเรียกทำให้ชีวิตมันยุ่งยากเลย <laughs> เออ เออก็ก็มันเป็น คือ ยังไงอ่ะที่ที่ ก็ยังดีดีขึ้นมานิดนึงตรงที่ ตำรวจออกหมายจับเองไม่ได้ นะครับเห็นไหมว่าเขากำลังพูดกันเรื่องว่า ทีนี้การสอบสวนเนี่ยมันต้องเอาออกจากตำรวจ นะ เพราะไม่งั้นไอ้สอบผิดสอบถูกนี่เป็นปัญหามากนะครับ เป็นปัญหามาก คือเอ่อคนมันมีเหตุจูงใจอ่ะใช่ไหม มีเหตุจูงใจที่จะสอบไปในทิศทางไหนอันนั้นก็ เป็นพิษเป็นภัยมาก ตำรวจดีๆไม่ต้องไม่ต้องไอ้นี่นะครับผมไม่ได้ว่าตำรวจดีๆส่วนตำรวจที่มันไม่ดีอ่ะ แต่ปรากฏว่า องค์กรของหรือสำนักงานตำรวจแห่งชาติ คือจริงๆนะมาตรการมีเยอะนะมาตรการที่จะ อ่า อ่าคัดกรองมันมีเยอะแต่พอเอาเข้าจริงๆมันมันไม่ได้ครับ เออมันสามารถที่จะอ่าช่วยเหลือกันนะครับ สิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะฝากผบตรคนใหม่นะครับก็เป็นความคาดหวังของพี่น้องประชาชนนะครับ เมื่อเมื่อเอ่อเจ้าหน้าที่ตำรวจ ประพฤติมิชอบหรือปฏิบัติอะไรที่มันเกินเลยไปกว่ากว่ากว่าที่กฎหมายให้อำนาจเนี่ย ผมอยากให้ท่านมีมาตรการลงโทษกันอย่างจริงจังนะครับไม่ใช่ว่าที่มันผ่านมาโอ้โหประกาศ พูดออกมาหน้าสื่อนะครับ เออ เอาว่าแค่พี่น้องแค่พี่น้องไอ้นี่ก็สามารถที่จะ ทำงานได้แล้วลงโทษได้แล้วอะไรเงี้ยพอเอาเข้าจริงลงโทษใครไม่ได้เลย ใช่ไหมฮะลอยนวลกันหมดนะครับ เพราะว่าอะไร อันดับแรกอยากให้ท่านแก้ แก้วินัยตลอดนะครับ ไอ้เรื่องจริยธรรมไม่ต้องมาพูดถึงมันเยินเยอะนะครับ เออ มันมันส่วนมากมันไม่ค่อยปฏิบัติตามกันนะครับ เวลาประชาชนเดือดร้อนนี่ อ่ามันหวังพึ่ง วันมันหวังพึ่งเจ้าหน้าที่รัฐไม่ได้ เออแต่อำนาจการบริหารจัดการบังเอิญว่ากฎหมายกฎระเบียบต่างๆเขียนให้อำนาจ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติ กับ ดำเนินการต่อ เออ ของป้อมเขา ของป้อมเขาปิดสัญญาณ จะโทรหาตั้งแต่ ตีห้าแล้วมั้งพอดีน้องป้อมเขาปิดสัญญาณก็เลย อันนี้น้องเขาเพิ่งโทรมา ไม่เป็นไรเดี๋ยวก็วนไปรับได้เนาะเดี๋ยววนรับน้องเขาไปด้วย หลายเรื่องที่เจ้าหน้าที่ ปฏิบัติอะไรที่ไม่ไม่ค่อยจะไอ้นี่นะครับ อำนาจที่ คือเหมือนกับอำนาจที่ให้กับเจ้าหน้าที่ปฏิบัติต่อประชาชนเนี่ยสารพัด อ่าและส่วนมากที่ออกสื่อ ออกสื่อไปนะมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้น ถามว่าทำไมมันถึงมีแต่เรื่องดีๆอ่ะออกทีวีทีไรก็เหมือนกับ อ่า มันเห็นแต่ภาพที่ว่า ก็ไม่เห็นเจ้าหน้าที่เขาปฏิบัติอะไรที่ไม่ถูกต้องเลย เพราะอะไรรู้ป่ะพี่น้อง เพราะว่าเวลาที่จะเอ่อ เวลาอะไรที่ตำรวจจะให้มันเป็นข่าวเนี่ย อ่า มันมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นอย่างสมมติว่าจับ ยาบ้าได้หมื่นเม็ดอย่างเงี้ยนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่อยู่ไกลแค่ไหนก็แล้วแต่ นะ จะอยู่ไกลแค่ไหนก็แล้วแต่ขึ้นเครื่องบินไปแถลงข่าวยังไปยังไปเลย แต่เวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติอะไรที่มันเอารัดเอาเปรียบสังคมนะครับอันนี้สำหรับตำรวจที่ไม่ดีนะครับอย่ามาโกรธมาเคืองผม นะครับ อะไรที่ ตำรวจปฏิบัติอะไรแบบคลุมเครือประชาชนพยายามจะเก็บหลักฐานด้วยการถ่าย เป็นคลิปวิดีโอนะครับด้วยการถ่ายเป็น อะไรอ่ะ ไลฟ์สดหรืออะไรก็แล้วแต่จะถูกห้ามครับ จะถูกห้ามจะถูกให้เอาอะไรลบคลิปบ้างอะไรบ้างเงี้ยนะ เพราะฉะนั้น ในอีกมุมหนึ่งมันถึงไม่ไม่ค่อยเห็นไงครับ เออ เพราะฉะนั้น มุมที่ที่ตำรวจปฏิบัติอะไรที่ไม่ชอบด้วยกฎหมาย ถ้าไม่มีเพจนักรบด่านเถื่อนอย่าหวังเลยครับว่าพี่น้องประชาชนคนไทยจะได้เห็นการปฏิบัติหน้าที่ที่ ข่มเหงรังแกประชาชน เราบอกเราเราคือเหมือนกับว่าตำรวจเองเขาก็ทำมาจากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะครับ อืม จากรุ่นพี่สู่รุ่นน้องเคยปฏิบัติกับประชาชนยังไงก็ปฏิบัติอย่างนั้น เออ ผมเองก็ยังไม่ คือคือพูดง่ายๆจริงๆอ่ะอ่าผบ.ตร.คนใหม่ท่านก็น่าจะ ไม่รู้เด็ ก็ก็ยังไม่เห็นฝีไม้ลายมือในการบริหารของท่านนะครับ อ่าแต่ท่านจะเอาอยู่หรือเปล่านะครับท่านจะคุม อ่าข้าราชการตำรวจสองแสนท่านเนี่ย อ่าได้เต็มร้อยหรือเปล่านะครับ มันจะทำให้กับ ให้พี่น้องประชาชนคลายข้อสงสัยได้ไหม นะครับเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่ อ่าใช้อำนาจไปเรียกไปรับหาผลประโยชน์อัน ไม่ชอบ นะครับเพราะอำนาจท่านเยอะเหลือเกินนะครับอ่าถ้าไม่ปฏิบัติตามคำสั่ง ไอ้ข้อกล่าวหา อ่าขัด คำสั่งเจ้าพนักงานไอ้นี่ก็ ไม่รู้อะ สั่งชอบหรือไม่ไม่ชอบ แต่ประชาชนไม่มีทางหลีกเลี่ยง เพราะถือว่าขัดคำสั่งเจ้าพนักงานอย่างเนี้ย เออ คือคืออยากให้มันเป็นแบบเหมือนกับว่า เอาชุดเจ้าพนักงานไปใส่ให้ตอไม้ก็เรียกเป็นเจ้าพนักงานก็แล้วกันนะก็ฝากท่านด้วย อ่าอันนี้นะครับเป็นบรรยากาศที่ บรรยากาศที่ผมต้องเดินทางไปอ่าอัยการจังหวัดราชบุรีนะครับ <laughs> อ่า นะ ก็ก็ อ่าถ้าถามว่ามันเป็นฐานความผิด ลำบากแค่ไหนมันก็ต้องไปอะครับนะถ้าชี้ชัดได้ว่ามันผิดนะ อ่าแต่การที่เอ่อเราเป็นผู้สื่อข่าวนำเสนอเกี่ยวกับการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่รัฐ นะครับ เจ้าหน้าที่ภาคส่วนอื่นไม่ค่อยไม่ค่อยอะไรนะครับ แต่ถ้าเจ้าหน้าที่ตำรวจ โกรธ ไม่พอใจ อันนี้อำนาจการออกหมายมันกลายเป็น ตำรวจมีสิทธิ์ออกหมายอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็มันก็เดือดร้อนพร้อมควรนะครับ เออเดือดร้อนพร้อมควรก็ก็เราต้อง อ่าต้องปฏิบัติอะครับต้องทำตาม นะครับ เออ แต่ก็อ่า อะไรหลายๆอย่างนะครับว่าอย่าไป ออกระเบียบออกอะไรไปให้ท้ายกัน จนกระทั่งว่าไอ้คนปฏิบัติกับคนอื่นแต่คิดว่าตัวเองทำถูกต้องทั้งหมด บางทีบางครั้งมันไม่ได้ถูกทั้งหมดนะครับนะ เออแต่เวลาประชาชนไอ้นี่คืนก็ มันก็ต้องให้ความเที่ยงธรรมกับประชาชนบ้างนะครับอ่า <laughs> ผมไม่ได้เรียกร้องอะไรไม่เรียกร้องอะไรนะเพียงแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยมันเอาผิดเจ้าหน้าที่ตำรวจยากเหลือเกินทั้งๆที่มันเห็นชัดๆอ่ะ เออมันเห็นชัดๆกล้องก็จับได้ชัดๆนะ อ่า <laughs> สบายสบายครับพี่น้องฝนอากาศอาจจะ อ่ามันมาอิจฉาคนที่ยัง อ่าตอนนี้เจ็ดโมงอะนะอ่าคนที่ยังพอมีเวลาที่จะ อ่านอนต่อหรือว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยนะอ่าก็ก็อิจฉา เนี่ย ส่วนผมเองก็ อย่างว่าแหละ อ่าก็เดี๋ยว เสร็จหลายๆเรื่อง ก็คงจะ ให้ให้ให้เสร็จจากเรื่องอ่าที่ราชบุรีแล้วก็วันที่สิบสี่นี้ก็ต้อง ข้อหาเดียวกันนี่แหละครับที่จังหวัดอุบล นะครับที่จังหวัดอุบล ที่จังหวัดอุบล ก็ข้อหาเดียวกันนี่แหละครับหมิ่นประมาทในการโฆษณาคือมันแตะไม่ได้เลยแต่ว่างั้นเถอะ เออมันแตะไม่ได้เลย ก็จะเป็นลักษณะว่าเออกูจะทำอะไรมึงก็ไม่ต้องมาว่าอย่างนี้ใช่ไหม อ่า มันกลายเป็นว่า สรุปแล้ว คนที่แจ้งความผมเนี่ยตำรวจที่แจ้งความผมเนี่ย อ่าเป็นคือพูดง่ายๆว่าเขาโอเคเขาก็คงรักษาสิทธิ์ของเขานะครับ นะ อ่าแต่อะไรนี่มันจะ เอ่อนายกเขายังเอามาโพสต์เลยเขายังเอามา ตำหนิติติงได้เลยใช่ไหมฮะ แต่ทำไมอ่า ตำรวจ นะ เปิดใจกว้างบ้างสินะครับเปิดใจกว้างบ้าง อืม นี่ไม่เลย แต่นี้แต่หน่อยแจ้งความ เออตำรวจแจ้งความกับใครอะครับแจ้งแจ้งกับตำรวจ คนที่ออกหมายเรียกคือใครกับตำรวจ คนที่จะสอบสวนคือใครอะกับตำรวจ <laughs> สุดท้ายตายหาครับประชาชนนะ เออ <laughs> พลาดพลั้งอะ ต้องเข้าคุกอะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรยืนหยัด เผื่อมันมีถ้าสมมติว่าพวกเราเอ่อแกนนำติดคุก มันอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับสังคมบ้างกับสังคมตำรวจบ้างนะ เออมันก็ต้องยืนหยัดสู้กันต่อไป ใช่ไหมมันมันมันไม่มีทางเลือกครับ เท่าตราบเท่าที่ว่า อำนาจอำนาจของเจ้าหน้าที่ตำรวจยังล้นฟ้าอย่างนี้นะครับ เออแล้วก็วิธีการปกป้องกันยัง คือเหมือนมันชัดเจนน่ะเห็นไหม มันชัดเจนตรงไหนตรงที่ไปเขียน วินัยไม่ร้ายแรงไว้ข้อที่สิบ นะครับ โอ้มันเขียนไว้ชัดมากเพราะฉะนั้นถ้าถ้าคิดจะไม่ลงโทษกันก็ ก็เขียนไว้เลยว่าห้ามดำเนินคดีกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทุก กรณีอย่างเงี้ยก็เขียนอย่างนี้สักก็จบนะครับ เนี่ยไม่ใช่ไปเขียนข้อที่สิบไว้ต้องไม่กระทำการอันเป็นเหตุให้แตก ความสามัคคีระหว่าง ข้าราชการตำรวจอย่างนี้ คือมันก็เขียนไว้เลยว่าเออใครพบเห็นเจ้าหน้าที่ทุจริตและประพฤติมิชอบรังแกประชาชนยังไงห้ามดำเนินคดีโดยเด็ดขาดอย่างนี้มันก็เขียนไปซะอย่างนั้นก็จบ เขียนใส่มาทำไมวินัยแล้วก็วินัยไม่ร้ายแรงด้วย นะครับ อืม กระทืบกระทืบชาวบ้านก็ใส่ว่าไม่ร้ายแรงก็ได้นี่ เออ แล้วก็อย่าไป อย่าไปทำอะไรคือพนักงานสอบสวนก็อย่าไปสอบ เพราะถ้ามึงสอบเพื่อนเมื่อไหร่มึงสร้างความแตกแยก ระหว่างข้าราชการตำรวจด้วยกันกับชิบหายเลยชาวบ้านน่ะ เออ ตายอย่างเดียว เพราะว่าเขาห้ามไว้แล้วไงวินัยไม่ร้ายแรงเขาห้ามไว้แล้วว่าอย่าอย่ากระทำการ อ่า อันใดที่ไม่สร้างความแตกแยกในข้าราชการตำรวจอย่างนี้เนาะโอ้ เออ แค่เห็นมันก็เป็นเทวดาไปเกินครึ่งแล้วครับ เนี่ย เพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้มันถึง มันถึงเหิมเกิมไงครับบางคนนะครับเฉพาะบางคนนะ มันถึงเหิมเกิมไงจะทำยังไงก็แล้วแต่ เพราะพวกนี้จะจำ จะจำข้อที่สิบยึดไว้เป็นหลักเลยว่า ยังไงผู้บังคับบัญชามันก็ต้องสอบตามข้อที่สิบนี่แหละ เราจึงไม่เห็นการลงโทษตำรวจแบบ ที่ตำรวจที่ไม่ค่อยดีนะฮะ เอ่อตำรวจที่จะถูกลงโทษ นะครับที่จะถูกลงโทษอย่างที่ อ่าไม่มีไม่มีทางเดิน เฉพาะตำรวจที่นายไม่พอใจ เออ ถ้ายังพออารมณ์อร่วยกับนายได้เนี่ย ยังไงก็ถูกอ่ะ ใช่ไหม ยังไงก็สอบให้มันถูกอ่ะ เพราะสอบให้ผิดไม่ได้สอบให้ผิดนายก็ผิดด้วย คำสั่งหนึ่งสองหนึ่งสองเนี่ยมันล่อยัน ระดับตำรวจ ผู้บังคับการนู่นน่ะ เออ อย่างนี้ชาวบ้านตายอย่างเดียวครับชาวบ้านรับโทษอย่างเดียว เออเพราะคนกลุ่มหนึ่งมีหน้าที่กล่าวหาได้อย่างเดียว เออทำสำนวนให้สละสลวยส่งอัยการ ถูกฟ้องที่แตกอย่างเดียวครับผมเนี่ย อันนั้นก็อ่ะ แล้วก็ว่ากัน สู้กันไปพี่น้อง สักวันหนึ่งมันต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงกับอองค์กรนี้นะครับมีเรื่องดีๆบ้างแหละนะมันคงไม่เลวร้ายอย่างนี้ตลอดไปหรอก เนาะ โอเคเดี๋ยว ไปรับน้องป้อมก่อนน้องป้อมจะไปราชบุรีด้วยนะครับเดี๋ยวเจอกันที่ อัยการจังหวัดราชบุรีขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีครับ